เดินไปเลย กับไอ้หนุ่มมักกัน สายจก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พบกับผมพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับ <coughs> มา วิดีโอที่สี่แล้วนะครับ ไปปรับระดับนะครับผม รถไถไม่ต้องก็ได้เอาแมคโครเลย นี่รอยรถไถนะครับนี่ โอ้โหเสียงยืดอาร์มนี่แฟตเลย ดูฝั่งหัวเก๋งไปแล้วดูฝั่งนี้กันบ้างครับ เอ๊ะผึ้งเยอะจังเลยนี่มาตอมเต็มเลย โอ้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  ตัวเดินเข้าไว้นะครับ ตัวเดินไม่ได้ช้าอย่าง โคมัสุ โคมัสุก็ไม่ได้ช้านะ ไวนะครับ อ้าวเดี๋ยวก็โดนเหยียบแบนหรอก ถอยห่างๆนะครับตัวเดินเขาไว เราตามหลังเขาอยู่เนี่ย เผื่อเขาไม่ได้เปิดกล้องหลังนะครับ แล้วเขาเดินมาเผื่อเราสะดุดอะไรเขาเหยียบเราได้เลยนะ นี่มาอยู่ตรงฝั่งเครื่องยนต์นะครับ ไวจริงๆ <laughs> พันตูดเหมือนเป็นลูกตาเลยนะ เนี่ย ดุจริงๆ เปลี่ยนแขวแล้ว ฟัน ฟันฟันแขว ทู่หมดละ โอ้โห นี่ครับมาชมกันใกล้ๆเลย นี่ครับ ดูกันมุมนี้ไปเลย ให้มันรู้ปะ เสียงแหกนะครับ ให้มันรู้ไป พูดแรงไม่ได้ครับผมเสียงจะแหกๆไม่รู้ว่าเป็นอะไร สงสัยพูดมากจัด ตะโกนมากจัด โอ้โหโคตรสวยเลยอะ โอ้ยไม่เห็นปลายอาร์มเลยต้องถอยหลังเลยครับ เดี๋ยวจะดูไม่เพลิน เห็นดาก เจ้าแมว แคทแมว แมวใหญ่แมวใหญ่ ให้เห็นเต็มคันเลย แดดจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ห้า สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบหกนาที เสร็จตรงนี้ก็ พอแล้วครับ พักละพักรถด้วย ทำงานมาทั้งวัน ดูกล้องหลังเขาซ่อนนะครับ ไวมากฟูเฝ้าฟูเฝ้าเลย บุงกีก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าใส่หกล้อตามแถวบ้านผมนี่ สี่ตักก็น่าจะเกินพอแล้วนะ <laughs> ตักแบบอุ้มๆอ่ะ โอ้โหไม่รู้เลยตักนึงมันจะกี่ตันอ๋อโอ้โห ไวซะเหลือเกิน แต่ไปอยู่บนขอบสระก็ ย้อนแสงนะครับ เหยียบหน่อยครับ เป็นแอ่งน้ำ ดูปั้นท้ายไปเลย <laughs> ยังไม่มีตอนตักใส่ดำเลยนะครับนี่ ว้าว เออ เปลี่ยนปรับขยายที่นะครับ เดินเป็นแหละ นี่ครับ ดูมุมนี้กันเลย โอ้ย พักสักหน่อยครับ ยืนนานก็เมื่อย เอา หมามาจากไหน หมาบ้าน <laughs> พูดผิดพูดใหม่ โอ้ คลิปวิดีโอมันสะดุดสะดุดจังเลยดิ โอ้โห โอ้โห ไวมาก ไม่ต้องบอกก็ รู้กันเอาเองเลย ในที่สุดผมก็ได้มาถ่าย ตามหามาเป็นปีๆแล้วตัวเนี้ย แหมดากเขาสวยจริงๆ โอ้โหดูหมุน ไวโคตร โอ้ยลุกเลยครับ โอ้โหสั่นครับวิดีโอสั่น ชมกับการทำงานนะครับ ว้าวว้าว หอนดังมาก โอ้โห นะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ